นี่ก็เรียกฝั่งขวา เราที่เดินตามน้ำครับตรงนี้เรียกฝั่งขวาเป็นพื้นที่ที่เราจะ ดูว่าจะได้หรือไม่นะครับตรงที่บางระกำโมเดลครับคิดอยู่2ประเด็นนะครับซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้ครับณวันนี้มันใช้น้ำจากส่วนหนึ่งคือมาจากแม่น้ำยมเลย10 ล้านเนี่ยเมื่อเราหน่วงน้ำไม่ให้ท่วมที่เจ้าพระยาปั๊บเนี่ยเมื่อเราปล่อยเสร็จปั๊บเนี่ยในหน้าแล้งเราจะเอาน้ำจากภูมิพลมาประมาณแค่2
ซึ่งปีนี้เราลงเงินที่ ผู้บางระกำประมาณ700กว่าล้านของรัฐบาลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะขยายไปตามที่โครงการเขียวโครงการคลองเตยแล้วก็ที่นครสวรรค์นี่ก็ทำส่วนหนึ่งนะครับและที่อุทัยธานี10 เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเร่งเรื่องการพัฒนาอาชีพ
นะครับ การส่งเสริมให้พิษณุโลกเป็นเมืองหลักในการท่องเที่ยวก็มีแผนงานอยู่แล้วนะครับ จังหวัดนี้ถือว่าโชคดีว่ามีสนามบินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปมาหาสู่ก็จะดี แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีเด่น มีวัฒนธรรมที่งดงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยซึ่งเราจะประกาศเป็นปีท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย จังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นจังหวัดหลักในการที่ จะได้ยกระดับขึ้นมาเป็นเมืองหลักในการของการท่องเที่ยว เสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็รู้สึกยินดีที่พี่น้องทุกคนมาพร้อม แล้วก็มีการให้ข้อมูลกันอย่างครบนะฮะมีหลายเรื่องที่อยากจะทำกับน้ำเหลือเกิน เพราะน้ำเนี่ยคือต้นน้ำของชีวิตของพวกเราเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีน้ำดีสักอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าการเพาะปลูกก็จะไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการให้เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมมาเนี่ยจะมี 2-3 เรื่องที่จะเริ่มดำเนินการก็คือว่าศึกษาความเป็นไปได้ในพื้นที่แม่น้ำยมฝั่งขวาให้อยู่ในเขตชลประทานนะครับ ตรงนี้เข้าใจถึงปัญหานะครับ ข้อที่2คือเสริมคันป้องกันน้ำท่วม ป้องกันตลิ่งพังเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาหน้าฝนมาทีไรก็ท่วมนะครับ เราต้องดูแลตรงนี้ให้ดีนะครับ เรื่องที่3คือโครงการขยายถนน4เลนจากบางระกำไปลานกระบือนะครับ ซึ่งตัวนี้งบได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะพยายามมาติดตามทุกปีนะครับ ว่าผลคืบหน้าเป็นยังไงบ้างจังหวัดของจังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่รัฐบาลเราให้ความสำคัญอย่างมากครับ ขอบคุณมากครับ